Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีพิจิกในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาล่ะ และนี่ก็คือ Energy ของชาวพิจิกจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ The Sun ว้าว กับความสุขและการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนั่นเอง Six of Cups The Judgment Five of Cups Queen of Pentacle นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ หรือว่าคนวันอาทิตย์ ทีนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เอ่อ energy มีในเรื่องของความสุข ความสำเร็จ ความสมหวังเข้ามานะคะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ ก็เป็น energy หลักของพิจิกนั่นเองนะคะ แต่ในเรื่องของหัวใจนะคะ แล้วก็ความรักเนี่ย อาจจะยังมีคนเก่าๆ ความรู้สึกเก่าๆ ที่เข้ามาวนเวียนหรืออยากที่จะเข้ามาเริ่มต้นกับชาวพิจิกก็ได้นะคะ ซึ่งพิจิกเองอาจจะใช้ ช่วงเวลาที่จะต้องตัดสินใจบางอย่าง พูดถึงความทรงจำเก่าๆ มันก็มี แต่บางทีเราก็อาจจะอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็ไปโฟกัสกับเรื่องของการงานการเงินนะ เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการบางทีเป็นเรื่องของความสำเร็จ เป็นเรื่องของฐานะ เป็นเรื่องของเงินทรัพย์สินเงินทองอะไรแบบนี้นะคะ หรือไม่ก็การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่แบบว่ามีความสดใสร่าเริงไปเลย แต่ว่าในเรื่องของ เอ่อความทรงจำเก่าๆอะไรอะ ถ้าพูดถึงว่ามันยังมีอยู่ไหมก็ยังเห็นอยู่ หรือมีในเรื่องของความคิดถึงอยู่ บ้างนั่นเองนะคะ เอาล่ะนี่ก็คือใน energy ของพิจิก ต่อไปเราจะไปดูนะคะ energy ของใครคนหนึ่ง จะเป็นอย่างไร Ten of Wands Five of Cups Page of Wands สิบถ้วย และ Two of Wands นะคะ คนคนนี้เนี่ย เขาก็น่าจะเป็นคนเก่าๆนะคะ เป็นพลังงานเก่าๆ Energy ที่เขาเคยรู้สึกสูญเสีย มีความเสียดายนะคะ อาจจะเคยจบความสัมพันธ์ไปนะ แล้วก็ ช่วงนี้เขามีอะไรหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบมากมายเลย ภาระหน้าที่นะคะ ความรับผิดชอบต่างๆ รวมไปถึงเวลาเวลาที่ไม่ค่อยจะลงตัว เขาก็รู้สึกเสียใจเช่นกัน เขามีความรู้สึกว่า เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งกับความรัก แล้วก็ ด้วยความมี passion แล้วก็ความหวังที่จะมีความเป็นครอบครัวอบอุ่นมั่นคง เขายังรักนะคะ แล้วก็ รอใครคนหนึ่ง อย่างมากเลย แต่ชีวิตเขาก็มีเรื่องต้องตัดสินใจนะคะ บางทีเขาก็ อาจจะมีในเรื่องของสังคมของเขานะคะ ที่เขาจะต้องเลือก หรือว่าเขาจะต้องตัดสินใจเลือกระหว่างความรักกับสังคม ความรักกับ หน้าที่การงานนะคะความรักกับครอบครัวความรักกับการเงินอะไรเงี้ยซึ่งเขาจะกำลังที่จะตัดสินใจเลือกนั่นเอง ผู้ที่เกี่ยวข้องก็คือธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนู ต่อไปเราไปดูสถานการณ์และแนวโน้มให้กับพิจิกกัน ในช่วงนี้จะมีสถานการณ์อะไรบ้างนะคะ Page of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมการ สืบส่อง เจสนี่คือ Energy ของพิจิกนะคะ การจบและการเริ่มต้นใหม่ Nine of Cups King of Wands Four of Pentacles Eight of Cups มีใครจะต้องเดินจากไป เดินทางไปไหน Knight of Cups Nine of Pentacles Five of Wands และ Wheel of Fortune โอเค อ่า เรื่องราวนะคะของการเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องของโชคชะตาในชีวิตของพิจิกก็กำลังจะมาถึง นะคะส่วนในอดีตเป็นอย่างไรนะคะในอดีตก็มีในเรื่องของความขัดแย้งวุ่นวายยุ่งเหยิงนะคะการทะเลาะเบาะแว้งที่อาจจะมีคนนู้นคนนี้เข้ามาเกี่ยวข้องมากมายแล้วก็ทะเลาะกันไปด้วยความมีอีโก้นะคะต่างคนต่างมีอีโก้หรือว่าอีกคนหนึ่งก็ เดินออกไปทำให้อีกคนหนึ่งทิ้งความ งุนงงให้กับอีกคนนึงอะว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมมันถึงมากมายขนาดนี้นะคะหรือว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีตัวเลือกเยอะแยะมากมายก็ได้นะคะ ทีนี้เนี่ยพิจิกก็อาจจะมีความรู้สึกว่าโอเคถ้างั้นฉันจะต้องกลับมาอยู่กับตัวเองละฉันเบื่อในเรื่องของความดราม่าในเรื่องของความทุกข์เศร้าเสียใจการทะเลาะเบาะแว้งอะไรนี้ทั้งหลายเต็มทีนะคะก็กลับมาอยู่กับตัวเองอยู่ตัวเองได้ดีไหมจริงๆแล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเองนะมีความสุขมีการ มุ่งมั่นในเรื่องของการงานการเงินและความสำเร็จที่จะเป็นไปได้ด้วยดี มากกว่าที่จะอยู่เป็นคู่ด้วยซ้ำนะคะบางคนก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเออก็เริ่มเสพติดการอยู่คนเดียวแล้วอะไรแบบนั้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็มี energy ของการสืบส่องอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะมีคนบางคนก็ยังคงสืบส่องอยู่ ไม่ได้ว่างเว้นนะคะหรือต่างคนต่างสืบส่องก็ได้นะคะบางคนอาจจะ สืบส่องแต่ก็แสดงความดื้อรั้นนะคะความเฉยชานะคะแล้วก็อะไรที่ดู ไม่สนไม่แคร์อะไรแบบนี้นะคะแต่ในขณะอีกที่อีกคนหนึ่งก็ สืบส่องดูด้วยท่าทีแห่งความสงบ นะคะแล้วก็สง่างาม พยายามที่จะมองไปข้างหน้าด้วยนะแต่ว่าก็อาจจะรู้กันว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันจะต้องบริหารจัดการให้ดีเพราะไม่อย่างนั้นนะมันก็จะไปตกอยู่ลักษณะของความไม่ชัดเจน นะความมีตัวช้อยตัวเลือกหรือไม่ก็ในเรื่องของความที่จะต้องมานั่งหวาดระแวงหึงหวงต่างๆตรงนี้แล้วก็มีความเห็นแก่ตัวบางอย่างเรื่องการเงินที่ ไม่ลงตัวกันต่างๆนั่นเองนะคะ ก็คงจะเป็นที่ยอมรับกันไปนะว่าพิจิกคงจะต้องจบกับความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นการ transform เปลี่ยนแปลงใหม่เลยนะ ในการที่จะกลับมาของใครบางคนเก่าๆเนี่ยก็คือว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของพฤติกรรม ความประพฤติการกระทำทั้งหมดนะคะ เปลี่ยนเป็นคนใหม่ เขาอยากที่จะกลับมานะคะ ในการที่จะง้อคืนดี มีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเข้ามาด้วยนะตรงนี้เนาะ หลังจากที่แบบ มีการได้เคยห่างหายกันไปนะคะ แต่พิจิกเนี่ยก็มีเสน่ห์อยู่เสมอ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ การเปลี่ยนแปลงของโชคชะตาชีวิตด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะมีใครสักคนหนึ่งเป็นคนใหม่ ที่จะเข้ามามอบความรักให้กับพิจิกก็มีเหมือนกันนะคะ หลังจากที่จบจากสิ่งเก่ามีคนเดินออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ก็กำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่านี่เป็นเรื่องของ Wheel of Fortune นะคะ การเปลี่ยนแปลงของโชคชะตานะคะ แล้วก็ Death เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เปลี่ยนทั้งหมดนะคะ อ่าเปลี่ยนคนไปเลยก็ได้ หรือถ้าคนเป็นคนเก่าๆก็คือเปลี่ยนสถานการณ์ใหม่หมดเท่านั้นนั่นเอง เอาละนี่ก็คือ ในสถานการณ์และแนวโน้ม เดี๋ยวเราจะไปดูว่าข้อความในใจจากใครคนหนึ่งถึงพิจิก คืออะไร เขาอยากจะบอกว่า my inner child feel insecure and not good enough เขาน่าจะมีความรู้สึกไม่ค่อย ปลอดภัยนะคะ อาจจะมีปมประเด็นบางอย่างในวัยเด็กก็ได้นะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักแล้วก็ครอบครัวนะ ก็เลยทำให้ก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง ไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องของความรัก แล้วก็คิดว่าตัวเองดีไม่พออยู่เสมอนะคะ ก็เลยอาจจะแบบเหมือนกับ มันก็ทำให้ความรักมันมีปัญหาได้ เพราะมีปมอยู่ในใจ It might be too late to apologize เขาอยากจะถามว่ามันจะสายเกินไปไหมที่จะกล่าวคำขอโทษ และ I have so much to say to you ฉันมีหลายเรื่องหลายอย่างเลยที่อยากจะคุยกับเธอ I can't think of right word to say แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีหรือว่าหาคำพูดอะไรให้มันเหมาะสมดีนะ Please give me one more chance แต่ที่แน่ๆก็คืออยากจะให้เธอให้โอกาสฉันอีกครั้งหนึ่ง เอาละนี่ก็คือ ข้อความในใจจากใครคนหนึ่ง เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปดู ความลับที่อยู่ในใจของเขา เขามีความลับอะไรที่พิจิกไม่เคยรู้บ้าง My life is not together as it seems ชีวิตของฉันไม่ได้เป็นอย่างที่เห็น I wish I could take back my words ฉันน่ะอยากจะถอนคำพูดที่ไม่ดีนั้น อืม ไม่รู้เธอจะถือสาหรือเปล่านะ I'm becoming a better better person เธอรู้หรือเปล่าว่าฉันกำลังปรับปรุงตัว ฉันกำลังจะกลายเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วนะ I regret lying to you แล้วก็ขอโทษเสียใจมากๆเลยที่ครั้งหนึ่งฉันได้พูดโกหกเธอหรือไม่ได้พูดความจริงกับเธอ I hid who I really am from you ที่ผ่านมาฉันไม่ได้เปิดเผยตัวตนของฉันไม่ได้มักจะมีความลับกับเธออยู่เสมอเลยทีเดียว ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเส้นทางแห่งความรักของพิจิก ในช่วงนี้ เส้นทางรักของพิจิกจะเป็นอย่างไร Trust your gut เชื่อในเซนส์สัญชาตญาณของตัวเองนะคะ So much to care Money matter void in heart reclaim space เอาล่ะ ในเส้นทางเนี้ย เหมือนกับพิจิกอะก็รู้อยู่แล้วล่ะว่ามันจะมีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะ เรื่องราวความรักจะเป็นอย่างไร คุณมีเซนส์ในตัวเองอยู่แล้วนะคะ แต่ที่ผ่านมาก็มีความรู้สึกว่าเออมันมีความห่วงใยนะคะ ในความรักครั้งนี้มันมีความห่วงใยกันอยู่นะ หรือเขาแสดงความห่วงใย เราแสดงความห่วงใยต่อเขา แต่ปัญหาก็เยอะ โดยเฉพาะปัญหาด้านการเงินเข้ามานะคะ อาจจะมีในเรื่องของความขัดแย้ง เรื่องของการเงิน หรือว่ามีคนที่ มีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ เงินไม่พอใช้ก็เลยกระทบกับในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ด้วย Void in heart นะคะนี่ทีนี้พอห่างกันไปก็รู้สึกว่าเออ เออจิตใจที่ว่างเปล่ามันเหมือนกับขาดหายอะไรไปบางอย่างนะคะ ทั้งนี้เนี่ยมีคนที่เคยขอพื้นที่ส่วนตัวนะคะ reclaim space ก็ขอห่างสักพักขอพื้นที่ส่วนตัวสักพักให้ไปคิดไปเรียนรู้อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นเอง ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์ให้กับพิจิก ว่าความรักนี้มีลักษณะเป็นอย่างไร A new chapter น่าจะเป็นเรื่องของการเริ่มต้น chapter ใหม่ๆนะ A kiss to remember clear your mind hidden feeling แล้วก็ Goddess of Thunder ลักษณะความรักความสัมพันธ์นะคะ จะมีการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรักกับชาวพิจิกแน่นะคะ การเริ่มต้นใหม่อย่างไรนะคะ จะเป็นคนที่คุณคุ้นเคยในอดีตนะ หรือในอดีตอดีตชาติก็แล้วแต่ที่มีความรู้สึกว่า เราเคยที่ได้ เรียนรู้กันมาก่อน มีอะไรที่ผูกพันกันมาก่อนนะคะ ลักษณะความรักความสัมพันธ์นี้ต้องการที่จะให้เคลียร์ ความคิดจิตใจนะคะใหม่ หมด แล้วก็เพื่อพังทลายนะคะ ความรู้สึกที่ซ่อนเร้นเอาไว้อะไรที่เคยปิดบังซ่อนเร้นต่างๆนะ มันอาจจะล้างไปด้วย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันไม่ทันตั้งตัวจู่ๆก็ พังไปนะคะ เหมือนกับสายฟ้าฟาดทำให้รู้สึกว่า ช็อกแล้วก็ คิดไม่ถึงว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ เอาละนี่ก็คือลักษณะความรักความสัมพันธ์ ต่อไปนะคะ เราจะไปดู คำแนะนำจาก Angel ที่จะให้กับพิจิกในช่วงนี้คืออะไร Passion Wedding Stay optimistic about your love life calling in your soulmate นะคะ แล้วก็ reconciliation ก็เป็นเรื่องราวนะคะของคนที่เป็นนะคะ การกลับมาอีกครั้งหนึ่งของคนในอดีต ไม่ว่าจะเป็นคนในอดีตชาตินะคะ ในชาตินี้หรือว่าในชาติที่แล้วเนี่ยจะมีการกลับมา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากชาวพิจิกนะคะ อธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าใครที่เป็นเนื้อคู่ ใครที่เป็น soulmate ใครที่เป็นคนรักที่ดีที่สุดนะคะ ขอให้เข้ามาอยู่ในชีวิต ช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะ ตอบรับเป็นอย่างดีเลยทีเดียว แต่สิ่งที่ Angel อยากจะแนะนำเพิ่มเติมก็คือ stay optimistic about your love life นะคะ ชาวพิจิกอาจจะเจออะไรที่เสียใจเจ็บปวดมา จนทำให้รู้สึกคิดลบกับในเรื่องราวของความรักไปแล้ว เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรนะคะ มองความรักในแง่ที่ดี เดี๋ยวก็จะดึงดูดความรักที่ดีเข้ามาเอง ความรักที่มีทั้ง passion นะคะ ความรู้สึกที่แบบหลงไหลคลั่งไคล้เสน่หาต่อกันก็ตาม และอาจจะไปจบที่ wedding การแต่งงาน ความสมหวังในเรื่องของความรักก็ได้ ใครจะไปรู้ ต่อไปนะคะก็คือข้อคิดให้กับชาวพิจิก สำหรับข้อคิดนะคะ change your focus คงจะต้องเอเปลี่ยนโฟกัสนะ ถ้ายัง เรายังรู้สึกว่าเสียใจอยู่กับอดีตนะคะ โฟกัสในสิ่งที่เป็นลบคงจะต้องเปลี่ยน แล้วก็พิจิกคงจะมีเรื่องราวของความคิดมากบางอย่างนะไพ่ถึงออกมาว่า stop overthinking นะคะ หยุดคิดมาก และ just step into the unknown ก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ๆของชีวิตก็ได้นะคะ ในแง่มุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน การดูแลตัวเองนะคะ ask for help และช่วงนี้ถ้าหากว่าต้องการขอความช่วยเหลือก็ให้รีบทำ เพราะช่วงนี้จะยังมีคนที่พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือพิจิกอยู่นั่นเอง และ love yourself first อย่าลืมรักในตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองมากๆก่อนนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของชาวพิจิกนะคะ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้ หรือสมัครเรียน คอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลและคอร์สกฎแรงดึงดูด ดึงดูดรักแท้ ดึงดูดคนที่ใช่ ดึงดูดเนื้อคู่นะคะ ให้เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณได้อย่างง่ายดายนั่นเอง แล้วก็ฝากช่อง Nillaya Law Attraction การใช้กฎแรงดึงดูดนั่นเองนะคะ มี เลื่อนไปที่ด้านล่างได้เลยนะคะ มีช่องต่างๆ ให้ได้เลือกติดตามด้วย สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็มีความสุข ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot แล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ